ซาอุดิอาระเบียเผชิญปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักหลังจากที่ฝนตกหนักมากเป็นประวัติการณ์ค่ะ ประชาชนโพสต์ภาพท้องถนนในตัวเมืองเจดดาซาอุดิอาระเบียที่มีน้ำท่วมขังขณะที่รถยนต์หลายคันขับฝ่าน้ำท่วมหลังจากเกิดเหตุฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียระบุว่าปริมาณน้ำฝนในเมืองเจดดาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร มากที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกสถิติและมีรายงานผู้เสียชีวิต สอง คน นอกจากนี้ฝนที่ตกอย่างหนักทำให้สนามบินนานาชาติคิงอับดุลอาซิสประกาศเลื่อนเที่ยวบินขณะที่ทางหลวงที่เชื่อมเมืองเจดดากับนครเมกกะถูกปิดชั่วคราว โรงเรียนก็ปิดการเรียนการสอนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ ประชาชนในรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริการ่วมกันวางดอกไม้ลูกโป่งและกังหันเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าวอลมาร์ท ตำรวจท้องถิ่นเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้าดังกล่าว บุกเข้าไปในห้องพักของพนักงานและใช้ปืนพกยิงใส่เพื่อนร่วมงานก่อนที่จะยิงตัวเองตามไปด้วยเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปเจ็ดคนบาดเจ็บอย่างน้อยสามคนขณะเกิดเหตุมีผู้คนอยู่ในร้านประมาณห้าสิบคนเจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาสาเหตุและแรงจูงใจของคนร้ายในการก่อเหตุในครั้งนี้ฟลอสซี่แมวอายุ ยี่สิบหก ปีจากลอนดอนประเทศอังกฤษได้รับการบันทึกสถิติจาก Guinness World Records และองค์กรการกุศลเพื่อดูแลสวัสดิภาพแมวในสหราชอาณาจักรว่าเป็นแมวที่อายุยืนที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่โดยมีอายุเทียบเท่ากับมนุษย์อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีฟลอสซี่อาศัยอยู่กับเจ้าของคนใหม่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีทางตะวันออกเฉียงใต้ของลอนดอนหลังจากที่เจ้าของเก่าเสียชีวิต ถึงแม้ว่าฟลอสซี่จะมีอาการหูหนวกและสายตาไม่ดีแต่เจ้าของใหม่ระบุว่าฟลอสซี่เป็นแมวที่น่ารักและขี้เล่นและจะมีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ เจ้าของก็คงอยากให้ฟลอสซี่อายุยืนไปอีกนานๆนะคะ